ใจ๊พืชสมุนไพร ลดสารเคมี ชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการ ม.ก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทยสามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหาร พลังงาน เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุ มก. รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกิน สร้างแผ่นดินเกิด
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังเครือข่ายสถานีวิทยุ มก. ทางภาคเหนือทุกท่านนะครับ เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2564 ผมในนามของผู้บริหารของสถานีวิทยุ มก. ทั้ง 4 ภูมิภาค ก็ขออนุญาตอวยพรปีใหม่ให้กับท่านผู้ฟังเครือข่ายของสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัว มก. ที่รักยิ่งของเรานั้น ขอให้ประสบแต่สิ่งที่ดีงามนะครับ แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตการณ์โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ส่วนกิจการต่างๆของวิทยุ มก. คงจะรู้ว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับ ตามภาวะการทางเศรษฐกิจนั้น ปีนี้ก็ขออนุญาตงดกิจกรรมต่างๆนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะให้ความกรุณาเข้าใจในส่วนของการทำงานของเรานะครับ วิทยุ มก. จะทำหน้าที่ต่อไปครับ ใน บทบาทหน้าที่ของสื่อมวลชนทางภาคเหนือ เพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลต่างๆสู่ท่านพี่น้องเกษตรกรในภาคเหนือที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ปีหน้านี้เราจะมีเรื่องของกิจกรรมที่เรื่องของการศึกษา เรื่องของทรัพยากรน้ำบาดาล และก็เรื่องของกิจกรรมต่างๆ ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ดียิ่งขึ้นโปรดติดตามเรื่องราวของเราต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีปีใหม่แล้ว
วันดีปีใหม่ร้องไว้ใจชาติไทยชัยโย ชัยโย พานโหร้องชัยโยให้ไทยรุ่งเรือง พระเริกสิทธิสุขสีมงคลจะลักปวงชนร่าเริงเถลิงปีใหม่ชาติไทย
ขอให้ชาติรุ่งเรือง
ให้กระเดื่องเด็กไกล
ให้อำนาจเกริกไกร
ให้เป็นใหญ่ไพบูลย์
ไทยวัฒนาชาติประชาสมบูรณ์
ให้สุขสันต์ภาคภูมิให้จำรูญจำเริญไกล
วันดีปีใหม่ร้องไว้ไทยชาติไทยชัยโย
ชัยโย
ชัยโยขานโหร้องชัยโยให้ไทยรุ่งเรือง
ชัยโย
ดีสุขสี มงคลเฉลิมปวงชนร่าเริงเฉลิมปีใหม่ชาติไทย
ขอให้ชาติรุ่งเรือง
ให้กระเดื่องเกรียงไกล
ให้อำนาจเกริกไกร
ให้เป็นใหญ่ ไพบูลย์
ให้ไทยวัฒนาชาติประชาสมบูรณ์
ให้สุขเสริมเพิ่มพูนให้จำรูญจำเริญไกล
วันดีปีใหม่ร้องไว้ใจชาติไทยชัยโยชัยโยชัยโยขานโหร้องชัยโยให้ไทยรุ่งเรืองชัยโย สิทธิสุขสีมงคลเฉลิมปวงชนร่าเริงเฉลิมปีใหม่ ชาติไทยขอให้ชาติรุ่งเรืองให้กระเดื่องเกรียงไกลให้อำนาจเกริกไกรให้เป็นใหญ่ ไพบูลย์ให้ไทยวัฒนาชาติประชาสมบูรณ์ให้สุขสันต์เพิ่มพูนให้จำรูญจำเริญไกล ชัยโยขานโหร้องชัยโยให้พร้อมเพรียงกันชัยโยไทยเสียงสนั่นพร้อมเพรียงกันให้ไทยเจริญชัยโย
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ต้าน ปิ๊กมาพบกับรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคย กู้วันจันทร์และวันก๋าน 6 โมงเกิ่งแผว 7 โมงเจ๊า ตางสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ในระบบ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ตี้ไหนก็ฮับฟังกั๋นได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการ ทีมงานสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า เจ้า ช่วงนี้เฮาไปพบกับวิทยากรกั๋นดีกว่า ในรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพ ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้า ตอนนี้เฮาอยู่กับคุณประชา ขัดโตนะเจ้า ก็อยู่เลขตี้ 80/1 หมู่ 8 ตำบลโป่งเตา อำเภองาว จังหวัดลำปาง ก็เป๋นเกษตรกรลูกค้า ธ.ก.ส. สาขางาว จังหวัดลำปางนะเจ้า ตี้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใจ๊ในการดำเนินชีวิตนะเจ้า เป๋นเกษตรกรต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ธ.ก.ส. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เฮาไปอู้คุยกับเปิ้นกั๋นดีกว่านะเจ้า ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ออนไลน์ทั่วโลก กับข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ทีมงานสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ไปปบกับเปิ้นกั๋นก่อน สวัสดีเจ้าคุณประชาเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้า ก็มาปะกั๋นนะเจ้า ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตึงสี่ภูมิภาคพร้อมกั๋นทั่วประเทศ ออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้า กับข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ทีมงานสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ก็คงจะมาอู้คุยกั๋นหน้อยนะเจ้า ต๋อนนั้นมีตี้มาจาใดถึงน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลตี้ 9 มาประยุกต์ใจ๊ในการดำเนินชีวิตอะเจ้าคุณประชาเจ้า
ครับ ต๋อนนั้นผมก็ไปอบรมตี้เกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็ไปดูเรื่องโคกระบือนะครับ แล้วก็ผม แล้วก็ไปเลี้ยงดูต้นไม้ แล้วก็ปลูกข้าว ถั่วเหลือง
ที่เกษตรกำแพงแสนนะครับ ครับตอนนั้น ผมก็ไปแล้วผมก็เอา มาปรับใจครับ แล้วก็ผมก็เอา ไปดูมาผมว่า เอาไก่มาเลี้ยงนะครับ เอาไก่พันธุ์ แล้วผมก็เอา มาปลูกฟัก ปลูกไผ่ แล้วผมก็เข้า เก็บไผ่ไปไงของ แล้วเดี๋ยวนี้ โตแล้วครับอีก2 ปีก็คงได้ตัดแล้วครับ ตัดก็ โตแล้วครับตอนเดี๋ยวนี้ผมก็ไว้ ธนาคารต้นไม้ครับของธกสครับ เหมือนกับชาวบ้านครับมีสมาชิกประมาณ45 คนครับ ทำนาครับข้าวโพด
<laughs> เจ้า
มีหลายอย่างครับที่บ้านหมู่8แล้วก็มีฝ่ายชุมชนห้วยหนีหินก็คือธกส เป็นคนส่งเสริมทำครับฝ่ายชุมชนห้วยหนีหินนะครับ
ก็เน้นในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเนาะเจ้า
ครับ
แล้วก็ไปอบรมทางด้านการเลี้ยงสัตว์อีกอะเจ้าทางด้านปศุสัตว์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน
ครับ ครับ ครับ
จังหวัดนครปฐมนะเจ้า
ครับ ครับ
เจ้าเป็น องค์ความรู้ที่เรามาประยุกต์ใช้นะเจ้าตอนนี้ก็เลี้ยงไปเลี้ยงไก่พันธุ์อยู่
โดยใจทันครับมาปรับปรุงได้ครับ
แล้ว
เรื่องนั้นผมก็ไป เลือกภาวะโลกร้อนเดือนกระจกปีไปอบรมปีอุตรดิตถ์ของครับกรสนะครับ วันที่17 18 19ครับที่ผ่านมานี่ครับ
ถือว่าเราจะเน้นในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตัวเนาะโดยเฉพาะเรื่องของการปลูกไผ่อีกอะเจ้าตะกี้
ครับ ครับผมเน้นไผ่ครับแถวบ้านผมจะเน้นไผ่ครับ
ไผ่ เจ้า
ไผ่ตางไผ่ตางมูลตางนวลครับ
อันนี้อย่างเกษตรกรตามบ้านเราถึงชอบปลูกไผ่สางมนไผ่เองก็เจ้า มันมีข้อดีจะใดพ่องนะเจ้า
เพราะว่า มันเป็น เศรษฐกิจครับเพราะเขาจะเอามาทำตะเกียบพวกขายนะครับ
อ๋อ
ฝันกับมีโรงงานในหมู่บ้านผมประมาณ8 โรงครับ
แปลงตะเกียบตัวแปลงไม้จิ้มฟันตัวเองเนาะ
ครับ
เปิ้นก็เลยปลูกกัน
ครับ
ก็มีเนื้อที่กันนักกับเจ้าในชุมชนของเฮาที่ว่าเป็นธนาคารเก๊าไม้ของธกสเนี่ยเจ้า
สมาชิกมี45ครัวเรือนครับ
โอ้ นักเหมือนกันเนาะ
ครับ
ความหมู่บ้านเฮาเลยเนาะ เจ้า
ครับ
ธนาคารต้นไม้ของธกสเฮาในชุมชนเฮานี่45ครัวเรือนนี้เปิ้นจะเน้นอย่างเป็นพิเศษกับเจ้านอกจากไผ่
เล่นซักเป็นซักครับซักกระไฟครับ
อ๋อสองอย่างเนี่ยเจ้า
ครับเป็นซักกระไฟครับ
เพราะว่าไผ่ก็ต่อยอดไปสู่โรงงานเองนะเจ้าแปรรูปต่อ
ครับ
มันใหญ่เว้ยแต่กับเจ้าไผ่นี่
ไฟก็ประมาณ4 ถึง 5 ปีก็ได้ตัดแล้วครับ
<laughs> เนาะกินหม้อหน่อยเนาะเจ้า
ครับ
เจ้า
ไม่กินนอกินอะไรครับ
อ่าฮะหน้านอก็ขายนอเองเนาะเจ้า
ครับ
แล้วก็แปรรูปเตยกับเจ้าเป็นอย่างอื่นแหมกับเจ้า นอกจากไผ่
ก็เอาพวกที่ข้อที่ข้อมันนะครับ แล้วก็เอามาทำทานครับ ขายกันครับชาวบ้านก็ทำอย่างนี้ครับ
แปลงถ่านของ
ครับ ถ่านไว้ใจ๊นี่ แต่แล้ว อบต. เปิ้นก็มาสนับสนุนเนี่ย ถ่านอัดแท่งก็มีครับ เดี๋ยวนี้ อบต. เขาทำอยู่ครับ
อ๋อ เจ้า ก็ใจ๊ได้ประโยชน์ทุกส่วนเลยนะเจ้า ไผ่เนาะ แล้วก็ใหญ่โวยตวยเอ้เนาะเจ้า
ครับ
เจ้า ส่วนใหญ่เฮาจะเน้นไผ่ซางมูลกับไผ่หยังกะเจ้า
ไผ่ซางมูลครับ ไผ่ซางนวลครับ
อ๋อ ไผ่ซาง
ไผ่ลวกกันครับ
เจ้า
ครับ มีไผ่ลวกนะครับ ส่งไม้ตี้เอาไปก้ำส้มก็มี แล้วก็เอาไปตี้ตักหอยนะครับ ตี้ไผ่ครับ
เจ้า
ทะเลนะครับ
สามารถจะเอาเป็นธุรกิจได้เลยนะเจ้าเนาะ
ครับ
เจ้า พูดถึงธนาคารเก๊าไม้นี่ยากก่อในชุมชนเฮา กว่าเฮาจะเริ่มตรงนี้ขึ้นมา
โอ้ ยากมากครับ มันหลายอย่างครับ เดี๋ยวนี้ผมจะไปจดเป็นเศรษฐกิจพอเพียงครับ ขอคงประมาณเดือนหน้านี่ผมจะไปจดเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ครับ
วิสาหกิจ
วิสาหกิจชุมชนครับ วิสาหกิจชุมชนครับ
เป๋นรวมกลุ่มกั๋นเป๋นวิสาหกิจชุมชน ในก๋านปลูกไม้ไผ่แล้วก็ไม้สักเนาะ เจ้า ครับ แล้วก็สามารถจะต่อยอดในเชิงธุรกิจได้ตวย แล้วก็เรื่องของก๋านอนุรักษ์ทรัพยากรได้ตวยก่อเจ้า
นี่ก็ครับ
ก๋านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของชุมชนเฮาได้ตวยเนาะ เจ้า
ครับ
เจ้า แล้วก็
มีน้ำ จะมีน้ำไหลตลอดเลยครับ ไผ่มันจะอมน้ำครับ มันจะซับน้ำนะครับ
ข้อดีมันเนาะ ดูดซับน้ำไว้ตวยใต้ดินนะ
ครับ
4-5 ปี๋เฮาก็อันปลูกมันก็ใหญ่แล้วเนาะ สามารถจะตัดขายได้ สมมุติเกษตรกรตี้เปิ้นอยากจะลองทำสวนไผ่กั๋นนี่ เปิ้นจะต้องเริ่มจากก๋านปลูกกล้า หรือว่าเตรียมตั้งแต่ดินอย่างใดพ่องอะเจ้า
ก็ต้องทำดินนะครับ ต้องเผี้ยวถางป่าแล้วก็ปลูกระยะห่างก็พยายามให้ห่างน้อยประมาณ 4 ถึง 5 เมตรนะครับ มันแบบปลูกเป็นแนวเป็นแถวก็ครับ มันจะได้ตัดง่ายครับ เราเตรียมดินครับ เตรียมกล้า ลงปลูกของปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ มันจะติดเร็วครับ
เจ้า
ตรงนั้นเนี่ยครับ
ส่วนใหญ่จะใจ๊อันกล้าพันธุ์จะใดเจ้า ตี้มาปลูกกั๋นเนี่ยเจ้า
แต่ก่อนบ้านผมมันจะเพาะหรือว่าขาดตอนกิ่งนะครับ ก็ได้ครับ ตอนกิ่งก็ได้ครับ พวกไผ่นี่ครับ ตอนกิ่งก็ได้ เพาะพันธุ์ก็ได้ เพาะกล้าก็ได้ครับ
แล้วก็เอาไปปลูกเองเนาะ ก๋านปลูกไผ่นี่เฮาต้องดูแลอย่างเป๋นพิเศษก่อเจ้า คุณ
ดูแลง่ายครับ ไผ่ครับ พยายามจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอกอย่างนี้ก็ได้ครับ เร็วครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยงัวขี้ควายอย่างนี้ครับ
เจ้า มันชอบเนาะ
ครับ มันชอบครับ
<laughs> เนาะ สัก 4-5 ปี๋ก็ได้ขายไม้ละเนาะ
ครับ
แล้วก็อันโรคอะหยังมันบ่ค่อยมีเต้าใดเนาะ ไผ่เนี่ย
บ่มีโรคครับ ไผ่บ่มีโรคครับ แต่
<laughs>
ปลูกง่ายครับ
ปลูกง่ายเนาะเจ้าแล้วส่วนสักล่ะเจ้าป่าอันเศรษฐกิจ
ของซักนี่เศรษฐกิจนี่ ปลูกมันปลูกนานนะครับก็10 ถึง 15 ปีได้ตัดขายครับพยายามเดี๋ยวนี้เขาจะเน้นปลูกไผ่กันครับซัก มันโตจ้าครับ
เพราะว่าลำปางเองก็มีโรงงานเกี่ยวกับการแปรรูปไผ่เนาะแปลงเป็นไม้จิ้มฟันอีกอะเจ้า
ครับ ครับ
แล้วก็ไม้ตะเกียบอีกเนาะเจ้า
ครับ
ก็ป้อนสู่โรงงานแล้วก็แหมส่วนหนึ่งก็ขายไม้ไผ่ไปในเรื่องของการที่เปิ้นเอาไปค้ำพวกไม้บะลำไยพ่อง
ส้ม ส้มลำไยนี่ครับที่ฝางนะครับส่วนมากเขาจะเอาไปส่งที่ฝางครับเชียงใหม่ครับ
ส้ม เจ้า เปิ้นมาสั่งซื้อเฮาแล้วเฮาก็ไปส่งเปิ้นจูตี้อะไรล่ะ
ครับมันจะมีปอกก้าแถวบ้านเนี่ยผมไปส่งเดี๋ยวนี้ก็ทุกวันนะครับ
เจ้า
เขาส่งนะครับ
อันนี้เป็นพวกไม้อย่างเจ้าที่ไปส่งไม้ค้ำไม้
ไม่ไฟลวกครับไม่ไฟลวก
ไผ่ลวกนะเจ้า
ครับ
เจ้าอันนี้ก็เอาไป เป็นไม้เศรษฐกิจได้เลยเนาะเจ้า
ครับ
เจ้าไม้ไผ่ลวกไผ่ซางมนแล้วก็ไผ่ซางนวลนะเจ้า
ครับ
แล้วพื้นที่การเกษตรอื่นๆแล้วเจ้านอกจากมีไม้สักไม้ไผ่แล้วเราทำอย่างอื่นแหมก็เจ้า ใน
ก็ข้าวโพดก็จะมีเยอะนะครับข้าวโพดนี่
ก็ทำตัวเหมือนกันนี่นะเจ้า เจ้า
ครับ
ทางด้านประมงปศุสัตว์อย่างเราจะมีเพิ่มเติมแหมก็เจ้า
คน ประมงส่วนมากก็คือมีบ่อปลาอยู่ใน แถวทุ่งนาอะนี้ครับ
อือฮึ
เป็นบ่อเป็นบ่อนะครับเพราะเขาต้องใช้น้ำ สูบใส่สวนด้วยครับ
อ๋อ
ปลาเขาก็เลี้ยงครับ
เจ้า
ส่วนมากจะเป็นเนาะบ่อของ เนี่ยกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ต่อ 2,500นะครับ
เจ้า อ๋อ
เยอะเหมือนกันครับ
ที่ว่าขุดสระเล็กในไร่นาอย่างเงี้ยนะเจ้า
ครับครับ
ขนาดน้อยในไร่นาอันนี้ของกรมพัฒนาที่ดิน
กรมพัฒนาที่ดินครับ
เจ้าเปิ้นก็สนับสนุนขุดสระน้อยขนาดน้อยในไร่นา
ครับ
เจ้า
ครับ
หมายถึงว่าเกษตรกรต้องเติมแหมตะไดเงินนะเจ้า
2,500ครับ
2,500
ครับ
แล้วเปิ้นก็มาขุดให้เฮาเองเนาะ
ครับทำเรื่องไปที่กรมพัฒนาที่ดินนะครับกับทาง
เจ้า
หมอดินหมู่บ้านหมู่เป็นตำบลหมู่ดินอำเภอไปครับ
เมินก็กว่าเปิ้นจะมาขุดให้เฮาเนี่ย
ก็ขอสักสมัครก็ตามคิวนะครับมาก็ถ้ามันเข้าหมู่บ้านนี่ก็ประมาณปีก็ได้แล้วครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นมาด่วนก็ได้ครับ
เจ้า
ขอทำเรื่องสักปีครับได้อยู่ครับ
แล้วของคุณประชาคาโตนี่ก็ได้บาบอหนึ่งเองอะเจ้า
ได้มาบอลครับ
เจ้าอันเปิ้นพิจารณาจากอะหยังอะเจ้า พื้นที่ขนาด
พื้นที่ครับขนาด20 คูณ 30 เมตรนะครับ
เจ้า
เนาะขนาดแล้วก็มีต้องพื้นที่กว้างแล้วก็ มี กักเก็บน้ำก็คือขุดฝายดอยมันก็มีน้ำนะครับต้อง ต้องมาขุดอีหลาบ
ก็สามารถจะใช้สระน้อยขนาดน้อยนี่ทำการเกษตรได้สบายเลยเนาะเจ้า
นะครับ เน้นที่มีใบครับสปกก็ได้ครับผมมีใบด้วยครับ
เจ้าอืม
มีโฉนดนอกสามนะครับ
เจ้า เพิ่นก็มาจัดการให้เฮาเนาะขุดสระน้อยในไร่นาอันนี้เฮาก็เลี้ยงปลาอยู่กันในห้างก็ได้โตยเอ้มันก็เจ้า
ครับ
เจ้าหน้าแล้งก็เอามาใช้ในเรื่องการเกษตรเนาะ
ครับ
เจ้าอันนี้ก็เป็นการทำเกษตรผสมผสานเลยเป็นลักษณะเปิ้งตัวเก่าให้ได้ถ้าเกษตรกรเปิ้นอยากจะทำการเกษตรให้สามารถเปิ้งตัวเก่าได้เกิดความยั่งยืนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่อยากจะให้ข้อคิดเปิ้นอย่างใดเพิ่มเติมช่วงท้ายอะเจ้า
ถ้า ที่จะทำนะครับขอให้มีใจฮักใน
เจ้า
ที่เราจะพัฒนา ทรัพยากรธรรมชาติของ บ้านเราครับ แล้วก็ขอให้ท่าน จง ทำความดีเพื่อพ่อนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ ไปทุกที่อบรมทุกที่ครับ
เจ้า
วันนี้ผมกลับมา ที่อำเภอนี่ครับวันนี้กลับมาแจกใบสปกกับท่านนายอำเภอนี่ครับกับสปกจังหวัดผมไปยืนที่อำเภอนี่ครับ
อืมเจ้า
ครับ ขอท่านตั้งใจทำนะครับเพื่อพ่อของเราครับ
เจ้า
ในหลวงเราครับ ครับผมตรงนี้เลยนะครับ
เจ้าถ้าจะติดต่อคุณประชาคัตโตนะเจ้าก็อยู่เลขที่ 80/1 หมู่
ครับหมู่8
8 ตำบลโป่งเตาอำเภองาวจังหวัดลำปางเบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์อย่างเจ้า
ตรงเตาครับ 097 993 4077ครับ
แหมกำเจ้า
097 993 4077ครับ
เจ้าแล้วก็จะฝากหนึ่งถึงธกสช่วงท้ายสักหน่อยก็เจ้า สาขางาว
ธกส ครับ
เจ้า
คนก็สนับสนุนของ หมู่บ้านต้นแบบครับผมหมู่บ้านผมเป็นบ้านต้นแบบของธกส ที่ครบรอบ80 ปีนะครับเป็นของจังหวัดลำปางนะครับ ขอขอบคุณมากครับที่เอาหมู่บ้านต้นแบบของบ้านของตรงนะครับ แล้วชุมชนห้วยหมีหินที่เป็นป่าชุมชนของธกสเป็นสนับสนุนครับ ผมขอขอบคุณครับ
เจ้าขอบคุณเจ้านาคนะเจ้าพ่อประชาคัตโตเนาะโอกาสหน้าเฮาปิกมาพบกันแถมตังวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกในการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็พัฒนาเป็นต้นแบบธกสโดยกับคุณพ่อประชาคัตโตก็เป็นเกษตรกรลูกค้าธกส สาขางาวจังหวัดลำปางนะเจ้าโอกาสหน้าปิกมาพบกันแถมยินดีจัดนักสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงเหียประเดขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ทุกวันจันทร์และวันการ 6:00 นแผ่ว 7:00 นเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้เวลาเสี่ยงยินดีจะนักที่ติดตามสวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ